เฮ้ยเกมมึงดูข่าวนี้ยัง เนี่ยโดนพ่อหลอกว่าจนมา 20 ปี สุดท้ายเพิ่งมารู้ความจริงเนี่ยกูดูใน TikTok ช่อง catdump เนี่ย
หนุ่มโดนพ่อหลอกว่า
อะไรอ่ะ
เนี่ย
จนนาน 20 ปีสุดท้ายก็มารู้ความจริง
ข่าวไงที่เขาบอกว่าเนี่ย
ว่าที่บ้านเป็นมหาเศรษฐี
พ่อหลอกมาตลอด 20ปีว่าจน
เจ้าของบริษัทดัง จางจื้อหลง
พ่อหลอกว่าจน
มีหนี้
หนุ่มจีนผู้เติบโตมากับ
ได้ดูป่ะ
ไม่ยังไม่ได้ดูเลยพี่
การที่คุณพ่อพร่ำบอกกับเขาเสมอว่าที่บ้านยากจน
เหรอไอเนี่ย ดู
โดนโกง และมีหนี้สินท่วมหัวทำให้พวกเขาต้องมาอาศัยอยู่ในบ้านหลังเล็กๆ
เออ
ในมณฑลพิงเจียง
เออ
เดิมความฝันของจื้อหลง คือเรียนจบและหางาน
เออ
ที่มีเงินเดือนอย่างน้อย 30,000 บาท มาช่วยเหลือครอบครัว แต่อย่างที่รู้กันว่ายุคนี้งานหายาก เมื่อจื้อหลงหางานไม่ได้สักที คุณพ่อจึงขอให้ลูกชาย กลับมาช่วยทำงานที่บ้าน ตอนแรกจื้อหลงก็ตั้งคำถามว่า ในเมื่อบริษัทขาดทุนเก่งทำไมถึงอยากให้เขาไปช่วยล่ะ สู้ไปทำงานที่อื่นไม่ดีกว่าหรอ แต่คุณพ่อยืนกราน เขาจึงตอบตกลง และไปเยือนบริษัทของคุณพ่อ และเขาก็ต้องตกใจกับขนาดของบริษัทที่ใหญ่โตกว่าที่เขาคิด
เศรษฐี จ้าลูกเขาเฉลยตอนจบ
จากนั้นคุณพ่อก็เฉลยว่า เราคือเศรษฐีจ้า ใช่แล้ว
มหาเศรษฐี
จื้อหลงโดนหลอกมานานกว่า 20 ปี ว่าที่บ้านมีหนี้และชีวิตที่ลำบาก
โอ้โห
แต่แท้จริงแล้ว คุณพ่อของเขาเป็นมหาเศรษฐี ผู้เป็นเจ้าของบริษัททำขนมรสเผ็ดชื่อดังในจีน
อือหือ
คุณพ่อที่เฉลยความจริงทั้งหมดแล้ว
อือหือ
ได้พาครอบครัวย้ายไปอยู่ ในคฤหาสน์หลังโตที่ใช้เงิน 49 ล้านบาท ไปกับแค่ค่าตกแต่งเพียงอย่างเดียว และจากเดิมความฝันเล็กๆที่เรียนจบ มีงานทำกลับกลายเป็นความฝันยิ่งใหญ่
เออ
ที่จื้อหลงอยากจะทำให้บริษัทของพ่อมีคนรู้จักมากยิ่งขึ้นแทนจะว่าไปแล้วเนี่ยนี่มันพล็อตละครหลังข่าวชัดๆเลยนะเนี่ย
ไอชิบหายโดนพ่อหลอกมา 20 กว่าปี สุดท้ายพ่อเฉลยว่าเป็นเศรษฐีเป็นมึงทำไงดีวะ
ทำไมไม่เป็นผมบ้างวะ
เออทำไมไม่เป็นเราบ้างนะ
เออเมื่อไหร่แม่ผมจะเฉลยว่าเออเขาเป็นมหาเศรษฐี
เออ เอองั้นกูโทรหาแม่เลย
<laughs>
โทรหาแม่ก่อน ทำไมไม่เป็นเราอ่ะแม่เดี๋ยวกูโทรหาแม่ก่อนนะครับทุกคนครับโทรหาแม่ก่อน
อืม
แม่หลอกผมเปล่า
เออไม่เตรียมนะครับคลิปนี้โคตรเลียวบอกเลยโทรหาคุณแม่ แม่จะรับสายไหมถ้าแม่ไม่รับสายนี่แป๊กเลยนะเนี่ย <laughs> แม่ ตอนนี้แม่ไม่รู้ว่าเราดูคลิปนี้ไปแล้ว
อืม
แล้วเราก็ไม่เตรียมเลย คลิปนี้ไม่เตรียมอะไรเลย แต่ประเด็นคือพอไม่เตรียมแม่ก็ไม่รับสาย
Wow.
ตายแล้ว โทรไลน์ไปแม่ไม่รับ
นี่ถ้าเกิดว่าแม่เฉลยว่า จริงๆอะเราเป็นมหาเศรษฐีลูกพี่ทำไง
โอ้ กูทำงานไปวันๆน่ะ กูลาแม่งให้เต็ม steam เลยเป็นมึงอะมึงทำไงถ้าสมมติโทรหาแม่แม่มึงเฉลย
ไม่รู้เหมือนกัน
เหรอไม่รู้แล้วเองอะนะ
ผมอะล่ะ
เออ
โอ้ยผมก็ใช้ชีวิตแล้วเออ
เหรอ ลาออกเลยใช่ไหม
โอ้โหผมไม่ลาออกหรอกผมจะทำงานกวนๆไปอย่างเงี้ยแหละพี่
อ๋อเออใช่ใช่เสียดายกว่าจะสอบเข้ามาได้ไม่ลาออกแต่ว่าทำงานไปงั้นแหละทำไปวันๆให้หมดวัน
<laughs> ผมจะ
แต่แม่กูไม่รับสายเนี่ยกูอยากรู้เนี่ยแม่จะเฉลยไหม เอาโทรไลน์ไม่รับกูโทรเบอร์ เต๋อครับอยากรู้ Jikabe อยากรู้อะไรก็ต้องรู้โทรหาแม่ก่อน โทรหาแม่ เซ็นเซอร์เบอร์ก่อนเนี่ยรูปคุณแม่ แม่เซ็นเซอร์เบอร์นี่เบอร์แม่นะครับ แม่ไม่รับสาย โอ้ยคิดก่อนถ้าแม่กูรับสายแล้วแม่เฉลยมาเนี่ย กินเลี้ยงเลยนะ
อ๋อเลยอ่ะ
เฉลยให้แม่ฮัลโหลแม่รับสายแล้ว แม่ ทำอะไรอยู่ครับแม่ ออกมาธุระเหรอโอ้ยแม่ มีเรื่องอะไรจะปิดบัง Jikabe หรือเปล่ามีเรื่องอะไรจะปิดบังบอลหรือเปล่า
ฟังอะไร
ปิดบังแม่มีอะไรอยากจะเฉลยบอลหรือเปล่า
มีอะไร
ไม่มีอะไรเหรอ ใช่เหรอแม่เอาดีๆดิแม่ไม่มีอะไรปิดบังเหรอ
มีไม่มี
อ้าวไม่มีด้วย จริงดิไม่มีจริงๆเหรอ
เออ
แล้วที่เราอยู่บ้านกันตอนนี้มันไม่มีอีกเหรอเราแบบว่าพอดีดูข่าวนะไอ คนจีน เขาหลอกลูกว่าเป็นหนี้เป็นสินแล้วก็ สุดท้ายมาเฉลยลูกตอนเรียนจบ <laughs> เรียนจบว่า
เป็นมหาเศรษฐีอ่ะ
เป็นมหาเศรษฐีคือแม่มีอะไรจะเฉลยบอลไหม
มีอะไร
งั้นไม่มีแล้ว
เอาแม่ไม่เฉลยอ่ะ
แม่ไม่มี แม่ไม่มีแล้ว
แม่ไม่มีเหรอแม่
ไม่มี
เอาเหรอแม่ได้ดูข่าวไหมได้ดูข่าวไหม
อะไร
ข่าวอะไรอีก ข่าวที่ว่าประเทศจีนใช่ไหมจีนหรือไต้หวันวะเมื่อกี้
ใช่ จีน
จีนนะ เด็กหนุ่มพ่อแม่เขาเนี่ยหลอกเขาว่าที่บ้านเนี่ยทำกิจการขาดทุนโอ้โห
Wow.
เศรษฐกิจไม่ดีเลยเป็นหนี้เป็นสินแล้วก็เลี้ยงลูกอย่างประหยัดให้รู้จักประหยัดอดออม เสร็จแล้วพอลูกเรียนจบก็เลยให้ลูกก็เลยไปทำงานเสร็จพ่อก็บอกว่างั้นมาช่วยกิจการที่บ้านหรอกลูกเขาบอกว่า จะมาช่วยทำไมก็ทำงานอื่นก็ดีแล้วเพราะว่าบริษัทพ่อน่ะก็ขาดทุนอยู่ไม่ใช่เหรอแต่พ่อก็ดึงดังไงพ่อดึงดังบอกมึงมาเถอะมึงมาทำงานเถอะทีนี้พอพาลูกมาเจอบริษัทลูกตกใจพามบริษัทใหญ่โตเบ้อเร่อเลยโอ้แล้วพ่อก็มาเฉลยว่าจริงๆแล้วเราเป็นเศรษฐีลูกอะไรงี้ไงบอลก็เลยโทรมาถามแม่ว่าแม่มีอะไรปิดบังวะ <laughs> แม่มีอะไรปิดบังไหม
ไม่มีไม่มี
ไม่มี <laughs> โอเคแม่ฝันสลายแล้ว
จบแล้วแหละ
<laughs> โทรมาหาเฉยๆไม่มีอะไรโอเคแม่งั้นก็มีความสุขมากๆแม่เดี๋ยว <laughs> แค่นี้ก่อนแล้วกัน <laughs> ครับผมครับผมโอเคแม่สวัสดีครับ ครับครับ
แม่
เฮ้ยไอ้ที่บอกจะกินเลี้ยงไม่ได้กินแล้วไอ้ชิบหาย
จบแล้ว
จบแล้ว
อืมโอเค
โอเคทุกคนขายหน้าแล้ววันนี้เจอกันคลิปหน้า <laughs>
<laughs>